ตอนแรกก็อยากได้ Zani แหละแต่ทีนี้เห็น ตู้หน้าแล้วก็ leak จาก official จะบอกว่า leak ได้ไหมไม่ใช่ leak อะ official อะปล่อยมา ว่าไอ้คาร์เทียมันแอนิเมชันมันสุดยอด แม่งเลยทำกู หวั่นเลยว่าจะเปิด Zani ได้ไหม ถ้าเราไม่สวยเกินเนี่ย ก็น่าได้แหละ ใช่ได้แหละขอแค่ไม่หลุดเรท ง่ายดิงานง่ายสำหรับกูนี่ใช่ไหมแค่ไม่หลุดเรท ยังวะ นี่โลเท่าไหร่วะ ถ้าอยู่หน้า10เมื่อกี้ มันต้องเป็น4 5 4 6 4 7 4 7มั้งอันนี้5 7 6 7โอ้โหยังไม่ออกลึกเว้ย10โลนี้น่าจะออกแล้ว ไม่หลุดหรอกใช่ไหมเกมรักกูตายห่า มา Zani Come home โอเค ไอ้เหี้ยโอเคได้ ดี ออกไม่ยาก โอเค easy ต่อไปอาวุธ ไม่น่ามีอะไรต้องลุ้น เพิ่งออกด้วยก็คงไม่ใช่เร็วนี้ Imagine นะถ้า10-20 โลมันออกเลย แต่ว่าไม่หรอกเอาจริงตัวอาวุธ ออกเร็วหลายรอบแล้วถ้าออกเร็วอีกกูว่ามันไม่ใช่แล้ว เกมน่าจะพัง พวกนี้อาวุธใหม่หมดเลยเหรอ มันอาวุธใหม่หรือมันคืออาวุธเก่าแต่กูไม่เคยได้เลย หน้าตาดูเหมือนอาวุธเก่า ออกเร็วได้ไหม กูจะได้เปิดตู้หน้าแบบหายห่วง เท่าไหร่วะลืมนับ30นะ40 30กว่า เดี๋ยวตู้มันเท่าไหร่นะลืม80 80เหมือนกันโอเคแต่ว่าไม่ต้องสู้50 50 40เอาจริงไหมน่าจะลึกกว่าดูทรงแล้ว ไม่เร็วๆนี้แน่ๆ เหมือนจะยาก60ออกเถอะออกเถอะพอแล้วโอเคสวย โอ้เร็วด้วย แดม เชี่ยดีไซน์อาวุธมันดูดีมากเลยแบบ กูเลื่อนดูได้ไหมไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเลื่อน อ่ะดูอันนี้ก็ได้ แม่งแบบดีอ่ะ
私に仕事の依頼？
เสียงมันดูงงมาก
私は
โอเค
あなたのために戦う。
90แล้ว
強力な剣と強固、どっちが 必要かな？
แล้วก็อาวุธ Damn bro เฮ้ยแม่งดูดีว่ะ แบบ ดูดีเลย หน้านี้กูเลื่อนไม่ได้เหรอ ไม่เป็นไรดูแค่นี้ก็พอแล้ว ชิปมันออร่าจัด ใส่คนอื่นเป็นไงวะนะ จะว่าไปพวกใช้หมัดมันเห็นสองมือไหมใช่ไหมมันเห็นสองข้าง แต่ทีนี้ก็คือเดี๋ยวไอ้ที่นี้ก็ข้างเดียวอะอ๋อโอเคแล้วแต่ตัวแล้ว Zani ก็น่าข้างเดียวมันเป็นโล่อะ น่าจะแหละ โอ้โหเดี๋ยวนะใช่เหรอวะ อ๋อเพราะส่วนอื่นกูไม่มี crit rate เลยโอ้ my god ไอ้เหี้ย โคตรน่าเกลียดเลยเหี้ย <laughs> stat อุบาทสัน อย่ารับไม่ได้ เดี๋ยวอัพพวกเหี้ยนี่ก่อน โอเคอัพเสร็จหมดแล้ว stat ก็ยังดู อุบาทเหมือนเดิมไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อ whatever เดี๋ยวค่อยไปปั้น
本日も。
อ่ะไหนดูดี combo
焼却。星の歌よ。
เราตีไปฟีบี้จะเด้ง ฟีบี้เด้งปุ๊บก็ skill E
最初のご加護神罰で
แบม skill
救済をもたらす
อีกย้อนตีก่อนแล้วก็ skill แต่ไม่เป็นไร
青い鳥よ。
บอแล้วก็
浄化の光。
ชาร์จตี โอเคแล้วก็เปลี่ยน
これ
切り裂く。
บอ skill ตีตี ตี skill บอแล้วก็ตี
ぐずぐずしてはいられない。
แวม แล้วก็น่าได้ full buff แล้วมั้งฮะ
邪魔だ。
แล้วก็เอาโถโป๊ะ
報告書を
終わりにする。
作成しなくては。
อ้าวเฮียตีกูหมดก่อนฟัก แต่ไม่เป็นไร คอมโบหน้าประมาณนั้นแหละ ครึ่งแดม bro
アド・アストラ。
もうすぐ退勤時間だ。まとめてこい。任せてな。
ตายก่อนมันนะ สุเจ๋ง เล่นหนุกเลยนะ ไม่รู้เพราะว่ามัน เหมือน Charge Blade ด้วยหรือเปล่าบางคนบอก Switch Axe แต่ไม่รู้พอมันเป็นโล่กับดาบปุ๊บ ผมนึกถึง Charge Blade แต่ว่า Charge Blade เป็นขวานเลย โอเค เจ๋งฮะสุดยอดตัวละครแล้วก็
もう終わりか。
แหม ดีจริงๆ หมายถึงกระดุมเนี่ย